สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนหมอนทองนะคะ ว่ามาดูว่ามันสุกหรือยังนะคะ ก็จะมาเคาะให้ดูนะคะ อันนี้เพื่อนๆได้พอได้ยินใช่ไหมคะ เสียงเขาจะแบบว่าหลวมๆสรุปแล้วสุกแล้วทั้งสองลูกนะคะ สองลูกนี้ ฟังจากเสียงนะคะ จะลักษณะแบบหลวมคือมีความเวลาที่ทุเรียนสุกอ่ะเขาจะมีช่องว่างระหว่างเนื้อทุเรียนกับพูของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคาะอ่ะจะรู้สึกว่ามีความโปร่งๆนิดนึง เอ่อ ก็เรียกหลวมอะเนาะ แล้วข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราถ้าเราต้องการ ให้แน่ใจว่าตกลงทุเรียนเนี่ยเราเคาะเนี่ยสุกชัวร์ไหม ก็ให้ใช้มีดเจาะดูนะคะ ตรงพูเพื่อดูเนื้อดูก่อนว่าเราเออได้ตามที่เราต้องการไหมนะคะ เวลาที่เราเจาะไปเนี่ยจะให้เพื่อนๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลามีดที่จิ้มลงไปเนี่ยค่ะ ถ้าทุเรียนสุกอะเปลือกเขาจะนิ่ม จิ้มง่ายนะคะ นี่นะคะ เวลาเวลาเจาะลงไปปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกเหมือนเหมือนเวลาที่เอ่อเนื้อเปลือกผลไม้ที่มันสุกอะค่ะ ลักษณะจะนิ่มนิดนึง นิ่มกว่าปกติ เพื่อนๆลองลองลองจิ้มดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เจาะเป็นสามเหลี่ยมนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เทเอ่อเทสดูว่าเนื้อได้ตามที่เราต้องการไหมนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็สุกนิ่มแล้วนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีช่องว่างระหว่างพูเนื้อทุเรียนกับเปลือกนะคะ ถึงทำให้เราเวลาเคาะเราจะรู้สึกเสียงเหมือนโปร่งๆมีช่องว่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามากรีดดูกันเลยค่ะอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้สังเกตว่า อันนี้ไม่ชัดนะ ประมาณ ตรงกลางเนี่ยค่ะ เขาจะมีร่องเนาะ เวลาที่เรากรีดอะค่ะ เราก็กรีดตรงกลางร่องเนี่ยค่ะ วิ่งไปตามร่องของเขา เพื่อเวลาที่
แต่ว่าถ้าจะง่ายอย่างนั้น
โอเค โอเค
ก็ให้หั่นทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีเหมือนเป็นรอยตรงกลาง หรือว่าหั่นตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ทั้งลูกก็ได้ค่ะ เราจะรู้ว่ามีกี่พูนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นตามรอยไปเรื่อยๆค่ะ
นี่ นี่ค่ะ ร่อง
นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้โอ้
เป็นร่องตรงกลางของพูทุเรียนนะคะ เราก็กรีดไปตามร่องนี่ค่ะ
กรีดเข้าไปเลยค่ะ หั่นทั้งคู่
ทุเรียนตั้งเจ็บ
โอ้โห ตรงมือสะอาดนะคะซักมาแล้ว
เหลือแต่ทุเรียนเนี่ย
ถ้าจะเลอะก็จากทุเรียนเนี่ยค่ะ
นี่นี่สวยงาม
อืม ใช้ได้ เต็มสิบให้ เก้า
รอยิ่งกว่าห้า อ่ะอ่ะอ่ะไส้
อืม